ผู้ต้องหาหญิงคดียาเสพติดกระโดดลงมาจากโรงพักสภ.บางกรวย ไปดูคลิปก่อนที่หญิงคนนี้กำลังจะกระโดดกัน นี่เป็นภาพกล้องวิดีโอติดตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับบริเวณชั้น 3 ของโรงพักบางกรวย ที่จะเห็นเจ้าหน้าที่เดินนำหน้าผู้ต้องหา2คน แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่ติดกล้องเนี่ยเดินตามหลังอยู่ หญิงคนนี้ที่ใส่กางเกงขาสั้นสีน้ำเงิน เป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดนะครับ ระหว่างที่เธอเดินไป ลักษณะก็คือร้องไห้ตลอดเวลา แล้วพอถึงทางเลี้ยวช่วงบันไดตรงนี้นะครับ หญิงคนนี้เนี่ยใช้จังหวะวิ่งสวนออกไปด้านซ้าย แล้วก็กระโดดออกหน้าต่างไปแบบนี้เลยครับ ตกลงไปด้านล่างนะครับ3ชั้นเสียชีวิต ขณะที่แม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่าได้ดูคลิปวิดีโอแล้วก็ไม่ติดใจกับการเสียชีวิตที่เกิดขึ้น ทราบอยู่แล้วว่าลูกติดยาเสพติดแล้วน่าจะเครียด แต่ก็ไม่เคยบอกอะไร คงกลัวว่าแม่เนี่ยจะอมทุกข์ไปด้วย เพราะว่าตัวผู้ต้องหาเองก็ต้องรับภาระทั้งหมดในบ้าน แล้วก็แม่เองเนี่ยต้องคอยดูแลลูกของเขาอีก3คน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าวินาทีนั้นลูกคิดยังไงทำไมถึงตัดสินใจกระโดดลงมาแบบนี้ครับ
เขาเครียดของเขาเขาไม่บอกเรา ไม่บอกเรากลัวเราแบบอุ้มทุกอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราไม่ เขาเลี้ยงดูเรามาเขาเป็นห่วงเรา เราก็ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงเนาะ ก็คุยกันทุกวันเจอกันทุกวันวันที่มาวันที่ คือตอนที่เขามากับเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไม่พูดอะไรเลย ไม่พูดแม้แต่คำเดียว
ด้านพันตำรวจเอกกิติศักดิ์พงธนารักษ์ผู้กำกับสภ.บางกรวยบอกว่าหลังจากทราบเหตุก็ได้ตรวจสอบคลิปวิดีโอนะคะและสอบถามตำรวจแล้วพบว่าผู้เสียชีวิตมีลักษณะวิ่งกระโดดลงหน้าต่างเพื่อฆ่าตัวตายทั้งนี้ได้ให้ทางญาติได้ดูคลิปทางฝั่งของแม่ผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ไม่ได้ติดใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ